ในการเขียนค่าวของผมนะครับ ผมได้ใช้ ภาษาล้านนาเก้าเง่าเขียนก่อนนะครับ เพื่อเข้าถึงสำเนียงที่แท้จริงของภาษาล้านนานะครับ ก็ กว่าจะไปเป็นปริวรรตแบบที่สองแบบที่สามเพื่อไปขยายให้คนอื่นเพิ่นฟังอ่านนะครับ อ่าลองมา ฟังเลยนะครับ กวีเฟส สาย น้ำใจ มากหลาย เพียงแต่ขี้อายไปหน่อยหนอเจ้า ยิ่งเมื่อนานยิ่งแก่ยิ่งเท่า ผมดอกเล้า งอกปุ เกิดมานานก็อ่านทะลุ เก้าป่ายหากต้น ตึงมวล ฉันทะลัก แค่ตักพันผวน แต่ขบวนบัวลานแบบเบา บัวลานแบบเบา ครับแล้วก็มาเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับก็คือการ ที่เอา ยืมนะฮะอักษรไทยนะครับ เพื่อมาเทียบเป็นอักษรล้านนาตัวนี้นะครับ อักษรล้านนานะเอามาเทียบเป็นภาษาล้านนาแล้วก็เทียบ เขียนออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆภาษาไทยนะครับก็สะกดตามภาษาไทยนั่นแหละครับแต่ไส้ในมันเป็น ตัวล้านนานะครับตัวกะนะครับ ตัวจะนะครับเห็นไหม มันไม่ใช่จอจานนะครับตัวจะนะครับ ตัวพระนะฮะเห็นไหม มันเป็นตัวไหนนี่ต้องอ่านเป็นตัว อักขระล้านนานะครับ ไม่ใช่ว่าเป็น เขามันนึกว่าเป็นภาษาไทยมันก็จะเบี้ยวไปหมดนะครับเพราะฉะนั้น ภาษาปริวรรตแบบที่สองนี่เอาไว้ให้คนที่เพิ่น ศึกษาภาษาล้านนามาได้รู้ได้อ่าน นะครับ สำหรับคนที่ ไม่ได้เรียนภาษาล้านนามานะครับมาอย่างนี้ครับ อ่ามา ว่ากันในส่วนของภาษาปริวรรตแบบที่สามนี่นะครับ ก็คือตามสำเนียงคำอู้หรือคำพูดนะครับ อ่าเพราะนั้นมันจะดีกว่านะครับ อ่าเอาก็คือการที่เอา ภาษาไทยนะครับ ทั้งดุนเลยนะครับภาษาไทยทั้งดุน มาสะกดตามเสียงที่ออกแบบตะกี้นะครับ ออกมาเนี่ย ออกมาอย่างไรคือสะกดไปตามนั้นนะครับอืมคือออกไปตามนั้นนะ ไอ้คำอันนี้ยังเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างเดียวทีนี้ผมจะมาเปลี่ยนให้ดูนะครับว่าอันไหนที่มันแบบตรงกับภาษาอู้นะครับภาษาเสียงที่ออกมานะเอาละเอานะเริ่มเลยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะมันก็ต้องอ่านว่าภาษาไทยนะครับอันนี้เราเขาเป็นภาษาไทยแล้วเราบอกเราบอกอู้ถึงไอ้ ภาษาล้านนาละอ่าอันนี้คือภาษาไทยจะต้องสะกดไปตามภาษาไทยภาษาไทยอ่านว่ากะวีเสียงเอกนะครับ ตัวนี้มันมาจากตุกกะนะครับ ในภาษาล้านนาตะกี้เนี่ยนะครับมันมาจากตุกกะนะครับ เพราะจะต้องเพราะฉะนั้นต้องอ่านว่ากะวีนะครับกะนะครับกะวีนะครับอันนี้มันกะเขาก็จะต้องให้มันเป็นกะวีให้ได้นะครับ อ่านี่มันกะแล้วนะกะ วี ได้แล้วนะครับ กะวีเฟสไซอ่าอันนี้ตรงกันนะเฟสไซน้ำใจอ่า อันนี้มันน้ำใจนะครับ อ่าเราก็ใส่ไม้จัตวาข้างบนเนี่ยน้ำใจ มากหลายอันนี้ตรงนะครับเพียงอ่าอันนี้ ภาษาเก้าเง่าเปิ้น อ่าตัวพ่อพานก็คือตัวตัวพระนะครับ นี่นะครับตัวพระนะครับ ตัวพระคือตัวพอที่แท้จริงของภาษาล้านนาคือเพียงนะครับเพียง ตัวนี้ก็อาจจะนะครับ คนที่อาจจะเปลี่ยนเป็นพอก็ได้นะครับพอพอพอพานนะฮะก็ก็โยนโยนกันไปได้นะครับ แต่ผมเขียนขออนุญาตเขียนแบบนี้ให้มัน หูว่าอ๋อเกาเงามันมาจากตัวพระนะครับ เพียงแต่ขี้อายอ่ามาถึงแล้วครับขี้นะครับ อันนี้เป็นเสียงโทพิเศษนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะต้องอ่านว่าขี้เพียงแต่ขี้อาย มันมันไม่ได้นะมันขี้อายฮะ ภาษากำเมืองมันจะต้องขึ้นไปทำขี้อายเพราะนั้นเปิ้นบ่มีวรรณยุกต์ โทพิเศษฮื้อนะครับ เปิ้นไม่ได้สร้างไว้นะในภาษาไทยนะครับผมก็เลยเอาจุด เอามาอ่าเนี่ย ใส่ทั้ง หลังเนี่ยครับ ฮื้อหูไว้ว่าโอ้ตัวนี้ต้องบังคับครับ บังคับให้อ่านขี้นะครับ จะเป็น คนที่มาจากภาคกลางหรือฝรั่งมังค่าหรืออะไรอย่างทุกอย่างมาจากเอ่อ เนี่ยที่จะเปิดประเทศเปิดเอ่อสู่อาเซียนอย่างพวกนี้มานะ ต้องบังคับให้อ่านขี้ทั้งหมดเลยนะครับอันต้องขี้อายนะครับไม่ไม่ใช่ขี้ไม่ใช่ขี้นะครับ ขี้นะมันภาษาไทยนะครับแต่นี่เขาเอาภาษาไทยมาเขียนเขาก็จะต้อง อ่านแบบภาษาไทยนะครับแต่เพิ่มตัวนี้ไปเพราะอย่างเพราะเปิ้นบ่มีวรรณยุกต์โทพิเศษกับกับฮื้อนะครับ เพียงแต่ขี้อาย อ่าตัวนี้ครับตัวนี้มัน เก้าเงาพ่นตัวปะมาเขียนนะครับตัวปะก็คือตัวพอที่มาเทียบนะฮะในภาษาปริวรรตแบบสองนะครับ แต่เมื่อเปลี่ยนเป็นสำเนียงกำอู้แล้วมันต้องเปลี่ยนเป็นตัวปอนะครับ ไปนะมันต้องอ่านว่าไปนะครับมันอ่านว่าไปนะครับ ไปหน่อย หน่อ เจ้า นะโทพิเศษสำหรับนะครับจุดเข้าไปนะครับเจ้า นะไม่ใช่เจ้านะ เจ้า มันขึ้นไปมันหน่อยนะครับ ยิ่งเมินนาน ยิ่งแก่ยิ่งเท่า ฮะตัวตัว ตัวยอยักษ์เนี่ยมาเทียบเพิ่มเป็นตัวยะนะครับ เพราะนั้นก็จะตั้งอ่านว่าตัวยอนะครับ ตัวยอนะครับอ่าเท่า อ่าโทพิเศษสำหรับครับเท่านะครับ อ่าแต่ถ้าสมมติว่าเราเขียนว่า แบบอี้นะครับ เท่านะครับมาตามภาษาไทยป่ะนะฮะตามเท่า อ่าเขียนเท่าอย่างนี้มันมันจะไปอ่านเท่าก็ถึงมาได้ครับ มันอย่างนี้แหละอ่านเท่ามันมันในภาษาล้านนามันบ่ได้หรอกครับมันมันอ่านมาถึงเท่าคือเสียง เสียงโทพิเศษครับมันอ่านมาได้ครับ เท่านะครับเอาอย่างนี้อะไรมันเป็นเท่าเท่า นะครับมันมาได้นะครับ เพราะนั้นมันก็จะต้องเขียนเอาถอถุงเนี่ยมาเขียนตามภาษาเก้าเงาพวกนะครับ ยิ่งเท่า นะครับ พงดอกเลา งอก ปุ๊นะครับอ่าเสียงอ่านมันต้องอ่านปุ๊นะครับอันนี้มันโดปะนะครับ อ่าต้องเปลี่ยนเป็นปุ๊นะครับอ่ามันปุ๊นะครับ อ่างอกปุ๊ ปุ๊แล้วนะครับ เกิดมานาน ก็อ่านทะลุก็นะครับอ่าอธิบายไป แล้วนะครับว่าตัวนี้ก็คือ ตัวข้อข้อก็คือก่อนะครับ ก่อก็คือตัวนี้ครับ แต่เวลาอ่านจริงๆแล้วสำเนียงมันก็จะอ่านก่อนะครับ ก่ออ่านทะลุนะครับ ทะลุนี่ก็อ่านถ้าเป็นภาษาไทยมันก็จะต้องใช้ทอทหารนะครับแต่ตัวตัวตัวทอทงนี่มันแทนตัวตัวทะนะครับ ตัวทะก็คือตัวทอในภาษาล้านนาที่แท้จริงเลยนะครับตัวทะนะครับทะลุในในแบบเดียวกับตัวตัวเนี้ยนะครับตัว ตัวพระเนี่ยนะครับ มันเป็นตัว อ่า ทอที่แท้จริงในภาษาล้านนานะครับแต่สมมติว่าถ้าเอาอนุโลมมาเขียนตัวทอทหารมันก็ใช้ได้อยู่นะครับ ถ้าเป็นภาษากำอู้นะครับแต่ผมขออนุญาตเขียนแบบนี้นะครับ เพื่อให้มันมาไป เก้าเงาให้ได้นะครับ อ่าอันนี้สามตัวแล้วนะครับ มันบตรงกับเสียงกำอู้นะครับ ถ้าเปิ้นเปิ้นหมูเรื่องอ่า เปิ้นก็อ่านว่าเขาปลาย รากต้น บันได้เรื่องเลยนะครับถ้ามาโอ้เป็นสำเนียงล้านนามันบัดใจนะครับ อ่าสำเนียงล้านนาภาษาล้านนาจะต้องอ่านว่าเก้าป่ายห้าต้น <laughs> บ่คนละเรื่องเลยนะครับ เค้าปลายรากต้น มันภาษาไทยบ่ได้นะครับต้องเปลี่ยนเปลี่ยน เก๊านะครับ อ่าเก๊าก็คือเต้าปุ้นอ่ะ ดังเดิมอย่างปุ้นปุ้นน่ะ เก๊าปลายนะครับ อ่าจากเก๊ากับมาปลายปลายก็เนี่ยละ รุ่นเลนหลานรุ่นเนี่ยจากเก๊ามาปลายนะครับ ห้านะครับ อ่า ห้าอ่า ห้าห้าเก้าปลายห้าต้น อ่าโทพิเศษจำแล้วครับ ใส่จุดไว้นะ อ่าได้แล้วไหม เก้าปลายห้าต้นบังคับเลยนะต้องอ่านไผ่มากระจ้างต้องอ่านเสียงโทพิเศษนะครับต้น ถึงมวลนะฮะ อ่าตัวนี้คือตัวตะนะครับ อ่าตัวตะ อ่าเสียงอ่านคือตึงมวลนะครับตึงนะครับอ่าก็เปลี่ยนเป็นตัวตอนะครับอันนี้คือเสียงกำอู้นะครับ เก้าปลายห้าต้นตึงมวลนะ ฉันทลักษณ์นะครับอืม อันนี้ฉันทลักษณ์ก็คือฉันทลักษณ์นะครับ อืมไม่ใช่ฉันตลักษณ์นะตะลักษณ์นะไม่ใช่อันนี้มันเป็นศัพท์ของเพื่อนนะครับฉันทลักษณ์นะครับ แค่ ครับแค่อันนี้มันเป็นคอ คอคนนะครับ เขาก็เปลี่ยนให้มันเป็นคอควายนะครับเออเนี่ยมันแค่มันจะได้เห็นว่าอ๋อ แค่ ทักนะครับทักมันภาษาไทยครับอ่ามันอันนี้มันมาจากตัวตะเหมือนกันเหมือนเนี่ยตึงมวลเนี่ยครับก็คือตักนะครับ อ่า ต้องเขียนเป็นตักนะครับ แค่ตัก ผันผวน แตกขบวนนะ อ่าภาษาเหนือมันมีขบวนนะครับ ขอไข่เปิ้นอ่าถ้าเป็นเป็นภาษาไทยเปิ้นเอาขอไข่เขียนนะครับขบวนขขบวนนะครับขบวน แต่ภาษาเหนือเปิ้นขบวนนะครับ อ่า ภาษาเหนือมันแตกขบวนนะขบวน ภาษาล้านนาอืมเก้าเงาเปิ้นก็เขียนขะหมดนะครับขบวน บัวราณแบบเบ้า นะฮะ มาเจออันนี้อันนี้แล้วฮะ เสียงโทพิเศษนะครับ เขาก็ใส่จุดเปิ้นให้อ่านเบ้านะบ่ใจเบ้าเบ้าเบ้ามันโทธรรมดา บัวราณแบบเบ้านะฮะอ่าได้แล้วนะได้ได้แล้ว กะวีเฟสไซ น้ำใจ มากหลาย เพียงแต่ขี้อาย ไปหน่อยหน่อเจ้า ยิ่งเมินนานยิ่งแก่ยิ่งเท่า ผมดอกเหลา งอกปุ เกิดมานานก็อ่านทะลุ เก้าป่ายหากต้น ตึงมวล ฉันทะลัก แค่ตักพันผวน แต่ขบวน บัวลานแบบเบ้า บัวลานแบบเบ้า นะครับเอาไว้ พิจารณากันนะครับมาว่าการเขียนแบบอี้กับเขียนแบบ ตามภาษาสละสลวยนะมันก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกันนะครับ